Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ไม่มีหนังสือมารีวิวนะ ไม่ใช่ว่าอ่านไม่จบนะครับ <laughs> ยังมีอีกหลายเล่มเลย แต่ว่าวันนี้อยากชวนคุยหัวข้อหนึ่งนะครับ จริงๆผมว่าเราเคยพูดถึงเรื่องนี้มามาบ้างแล้ว แล้วส่วนตัวก็ก็อ่านหนังสือหรือว่าจะเรียกว่าศึกษาเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ชอบอ่านหนังสือประมาณนี้อยู่อยู่แล้วด้วยนะครับคือคือมันมี issue หนึ่งฮะที่วันก่อนขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คุณแท็บรวิทย์ หาญอุตสาหะเนี่ยไปโพสต์อยู่ใน Facebook ส่วนตัวเองนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหมีคนแชร์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ก็ต้องบอกว่ามีทัวร์ลงระดับหนึ่งนะครับ ประเด็นของคุณแท็บเขียนบอกว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะคือภายภายในปี สอง ปีนี้ถ้าใครยังยังเน้นการแบบ work life balance หรือว่า slow life ก็จะเรียกว่าไปไม่รอดอะทำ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 นองนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันต้องอยู่ในโหมดของการ work hard to survive นะครับ แปลแปลแปลเป็นภาษาไทยให้ชัดๆก่อนนะ work life balance คืออะไรนะครับ ใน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 จะเรียกว่าอะไรนะ ในโพสต์ของคุณรวิทย์เนี่ย ผมเข้าใจแล้วแล้วน่าจะเป็นความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับความหมายเวลาเราพูดถึง work life balance ก็คือไม่ได้แบบทุ่มเททำงานแบบกับตีหนึ่งตีสองทุกวันเงี้ยอาจจะแบบทำงานจนถึงสี่โมงห้าโมงหลังจากนั้นก็ต้องมีเวลาให้กับชีวิตตัวเองนะครับ ออกกำลังกายดู Netflix เที่ยวกับเพื่อน sense sense ทั่วไปนะคำว่า work life balance เนี่ยคือความหมายแบบนี้ คราวนี้ที่คุณแท็บเขียนเนี่ยมันก็จะสื่อให้เห็นว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะแย่เนาะแล้วถ้าใครยังคงทำตัวแบบนี้เหมือนกับไม่ได้หรอกเราต้องมีชีวิต เราจะมาเต็มทำงานเต็มที่ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่รอดในในแง่ของธุรกิจนะแล้วคุณแท็บก็แนะนำว่าโหมดแบบนี้โหมดที่แบบเศรษฐกิจมันกำลังจะแย่แบบนี้มันต้องเข้าสู่โหมด work hard to survive ก็คือแบบทำเต็มที่เพื่อที่จะอยู่รอดแล้วนะจริงๆผมว่ามันก็เป็นเป็นข้อแนะนำอันหนึ่งที่ในฐานะที่คุณแท็บอยู่ในวงการธุรกิจ อย่างน้อยๆก็ใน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 อุตสาหกรรมที่คุณแท็บดูแลอยู่เนี่ยที่ที่ทำงานอยู่เนี่ย ผมว่าก็เป็นคำเตือน ว่าเฮ้ยต้องระวังนะมันมันกำลังจะแย่ มันก็ไม่น่าจะมีประเด็นใดๆที่ ที่จะต้องเป็นประเด็นดราม่าได้เลย แล้วเป็นคำเตือนที่ดีด้วยซ้ำนะครับเหมือนเหมือนคนมาสะกิดเตือนเราอะนะว่าระวังนะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะ ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำอะไรเงี้ยนะ แต่ปรากฏว่าโอ้โห คอมเมนต์มากมายแชร์มากมายให้เห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยก็เยอะนะครับก็ที่ที่เมื่อกี้เล่าว่าทัวร์ลงย่อมๆเนี่ย ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเลยนะครับ ชวนคุยอันแรกสุดเนี่ยผมคิดว่า ความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยประเด็นที่หนึ่งมุมที่หนึ่งเนี่ยคือความเชื่อว่าเศรษฐกิจมันจะดีหรือแย่ด้วยนะ ต้องบอกแบบนี้อีกเหมือนกันว่าสัญญาณ หลายๆหลายๆอันเนี่ย ว่าเศรษฐกิจดีหรือแย่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ใน status ไหน คุณอยู่ในอุตสาหกรรมไหน บางอุตสาหกรรมมันอาจจะยังขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิม แต่บางอุตสาหกรรมเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามัน มันขายยากขึ้น มัน มันยอดขายตกหรือแม้กระทั่ง ลูกค้าหายอะไรเงี้ย คราวนี้คนสองกลุ่มสองกลุ่มนี้จะมองเรื่องเรื่องนี้ต่างกัน อันนี้ผมพูดถึงเศรษฐกิจก่อนนะ ซึ่งมันนำมาสู่ข้อสรุปว่า work life balance เนี่ยควร ยังยังควรจะละเลยไหม หรือว่าควรจะ work hard to survive หรือว่าจะจะ ทำงานเต็มที่หรือว่าโหมดนี้มันยังไม่จำเป็นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเรามองเศรษฐกิจเป็นยังไง สมมุติว่าคนที่มองเศรษฐกิจเหมือนที่คุณแท็บมองนะครับก็คือ เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้ว point point คือคนนี้จะมีแนวโน้มที่จะเชื่อคำพูดนี้มากกว่า เพราะว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคุณก็ต้องเต็มที่ถูกไหม ถ้าเกิดคุณไม่เต็มที่อ่ะธุรกิจก็พังนะครับธุรกิจก็พังคุณก็ตกงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองเศรษฐกิจว่ามันกำลังจะแย่ มัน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 คำว่า work life balance มันจะมี มีมันจะเป็น low priority นึกออกปะครับคือคือมันจะมันจะมีความสำคัญต่ำลงเลย เพราะจังหวะนี้อย่างที่คุณแท็บเขียนน่ะซึ่งซึ่งแน่นอนคุณแท็บก็ต้องมองเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ปะ ก็ก็ก็เลยต้องบอกว่าเราต้องลุกขึ้นมาลุยแล้วแหละ ตอนนี้อาจจะต้องกลับบ้านดึกนิดนึงเนาะคุณจะมาแบบเเดี๋ยวไปโยคะก่อนไปออกกำลังกายก่อนตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอีกแบบหนึ่ง คุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่แบบ เอา้าขายดีอยู่นี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วไม่เห็นมีแววเลย คนก็ต่อคิวกันเนี่ย ตอนนี้มันไม่ได้แบบหืมจะแย่ขนาดนั้น แล้วตอนนี้คุณก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้ว คุณจะมารีดอะไรมากมายอ่ะ อ่ะ ถ้าคนมองแบบเศรษฐกิจแบบนี้ เอ่อ work life balance ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เพราะว่าเขาเขาก็ enjoy profit เขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาก็เขาก็ไม่มีปัญหาใดๆ แล้วแถมทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือคืออีกมุมหนึ่งคือมุมของความรุนแรงของเศรษฐกิจเนี่ย ผมผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะ ถ้ามีคนบอกว่า เอ่อโรงงานกำลังไฟไหม้เนาะไฟมันติดอยู่ควันขึ้นเนี่ยกำลังจะไฟไหม้เลยเนี่ย จังหวะนั้นคุณจะไม่ work life balance เลยใช่ไหมคุณจะไม่บอกว่าเออไฟไหม้เหรอปล่อยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปเอ่อไปโยคะก่อนชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเนาะเราเราคงไม่ทำแบบนั้นอะตามตามธรรมชาติไฟไหม้เราทำไง ถึงแม้คุณจะมีคลาสโยคะอยู่อะคุณเป็นพนักงาน โรงงาน คุณเป็นผู้จัดการโรงงาน หรือแม้กระทั่งคุณเป็นเจ้าของเนี่ยคุณจะไปคลาสโยคะไหมไม่หรอกไฟไหม้คุณจะคุณจะ วิ่งวุ่นเลยดับไฟใช่ปะ ทำไมต้องรีบดับถ้าไม่ไม่ดับนะถ้าคุณไปโยคะมาชั่วโมงหนึ่งก็โรงงานก็ไม่เหลือ โรงงานไม่เหลือ ถ้าคุณเป็นพนักงานคุณก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะถูก lay off ถูกให้ออกเนาะ หรือว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคุณก็ก็ก็เสียหายเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น คุณคุณก็จะรีบดับไฟ แต่ถ้าสมมุติคุณไม่เชื่อว่าไฟมันจะไหม้อะ เช่น มีคนบอกเฮ้ยโรงงานไฟไหม้แล้วคุณมองปุ๊บเอ้ยควันนี่มันขยะข้างๆมันมันเผาทุกเย็นน่ะ มันแบบมีคนบ้านนู้นก็เผาขยะมันไม่ใช่โรงงานไฟไหม้อย่างเงี้ยคุณก็ยังไปเล่นโยคะอยู่เหมือนเดิม ถูกผิดไม่รู้แหละ แต่ว่าความเชื่อมันเป็นแบบนั้นไงผมก็เปรียบเทียบเหมือนกับ เศรษฐกิจอะถ้าคิดว่ามันแบบ มันแย่แน่ๆ คุณคุณมีแนวโน้มที่จะเชื่อคำพูดของคุณรวิศอะว่า คุณต้อง work hard แล้วก็คือต้องรีบมาเอาน้ำมาดับฟองดับไฟ คุณต้องแบบคือไม่ไม่ใช่กลับบ้านสี่โมงไปเล่นโยคะแล้วอะคือคุณต้องแบบลุกลุกขึ้นมาลุยเต็มที่อะ แล้วพอดับไฟได้แล้วหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นคุณจะไปโยคะก็ไปนะเป็นเป็น point เป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันคือ เขาเผาขยะปกติธรรมดา มันไม่ได้มีประเด็นใดๆ คุณก็ยังชิลอยู่ได้นะครับ เพราะนั้นไม่มีถูกผิดนะผมผมเน้นว่ามันคือขึ้นอยู่กับว่าคุณมอง มอง สภาพเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นเป็นยังไง คราวนี้มาคำถามที่บอกแล้วอาจารย์มองยังไง ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ตัวผมอะก็ไม่ใช่ expert ผมไม่ใช่ economist อ่าผมไม่ใช่คนที่ทำงานทางด้านนี้ดูตัวเลขเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะบอก แต่ถ้าใช้ความรู้สึกอะผมเอียงเอียงมา เชื่อว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถามว่าทำไมความรู้สึกเป็นแบบนั้นนะครับ จากการสังเกตแล้วกัน คือเน้นอีกทีนะ ไม่ได้ทุกอุตสาหกรรมนะ วันก่อนก็ก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะที่บอกว่าห้างคนเดินน้อยลง ก็มีคนมาโต้แย้งว่าไม่จริงแถวห้างแถวบ้านเดินเยอะขึ้นด้วยซ้ำอันนี้ก็ก็ว่ากันไปนะ ผมว่าแต่ละที่มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่พอยต์ผมคือโดยโดยภาพรวมอะ ผมภาพรวมที่ผมเห็นเนี่ย ผมไปบรรยายให้กับหน่วยงานกับองค์กรหลายหลายองค์กรคำถามที่ผมชอบถามตอนเบรกทานข้าวนะ ปกติก็มีโอกาสได้ได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยว่าเป็นไงบ้างธุรกิจ ผมหมายถึงธุรกิจเขาอะ เออมีครับที่บอกว่าดีมีครับได้เรื่อยๆก็มีครับแต่แต่แต่ sense ส่วนใหญ่จะออกมาทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเป็นอะไรที่แบบ มีมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าโหแบบจะเจ๊งวันนี้พรุ่งนี้นะแต่แต่ผมเอียงไปเชื่อทางทางเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อันนี้อันนี้โน้ตไว้นิดนึง เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อเรื่องของการที่จะต้อง พยายามมากขึ้นระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมิติแรกเนาะ คำว่า work life balance ไม่ควรเอ่อไม่ไม่ได้แล้ว slow life เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเอ่อเราเราควรมา work hard to survive แล้วเราต้องทำงานหนักแล้วอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อไหมล่ะว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี ถ้าคุณเชื่อก็มีแนวโน้มที่คำแนะนำนี้คุณก็อาจจะเชื่อตาม แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ หรือว่าคุณดูแล้วมันไม่ได้เป็นประเด็น คุณก็มีแนวโน้มที่จะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบคำแนะนำนี้นะครับ มิติที่สองครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะแข็งแรงขนาดไหน เอาเอาตรงๆเลยคุณรวยแค่ไหนอะถ้าคุณรวยมาก คุณมีเงินเก็บเยอะแยะ ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย คุณก็ไม่เดือดร้อนหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะจะ work life balance ได้ตามปกติ นะไม่ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้ยอดขายไม่เข้ามาปีนึงเลยอะ สบาย เอาเอาแบบ extreme นะ มีเงินพันล้านเนี่ยคุณไปแคร์เลยคุณจะไป work hard to survive ทำไม ก็คือ survive อยู่แล้ว ต่อให้เศรษฐกิจมันไม่ดีอะต่อให้บริษัทปิดเลยอะ ต่อให้คุณถูก lay off เลยอะ คุณมีเงินพันล้านเนี่ยนี่ผมยกตัวอย่างให้มัน extreme นะ ให้มันสุดโต่งนะ คุณแคร์เหรอ คุณไม่แคร์หรอก ก็ดีไม่ต้องทำงานก็ดี หรือว่าธุรกิจบริษัทคุณเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย แต่คุณมีเงินเป็นพันล้านนะบริษัทนี้ปิดไปสักบริษัทหนึ่งไม่ไม่ไม่เดือดร้อนหรอก ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณก็ไม่ค่อยแคร์กับการที่บอกว่าต้อง work hard to survive work ทำไมไม่ต้อง work hard หรอก เราไม่จำเป็นไง ต่อให้เมื่อกี้พูดแล้วเศรษฐกิจไม่ดีก็ตาม แต่ถ้าคุณเปราะบางมาก เปราะบางมากคือถ้าเกิดคุณโดนไล่ออกวันนี้คุณแย่แน่ๆ คุณไม่มีเงินเก็บคุณมีหนี้ท่วมหัวเลย เรื่องนี้ต้องต้องระวังครับ คุณผมว่า มันอยู่ใน status ที่ต่างกัน คุณอยู่ในความเปราะบางเนี่ยคุณต้องระวัง ต้องระวังแปลว่าเราอาจจะประมาทไม่ค่อยได้ว่าเศรษฐกิจคงคงดีมั้งอะไรเงี้ยมัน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 ไม่แน่ไงแล้วเกิดมันไม่ดีขึ้นมาคุณไม่มี คุณมีความเสี่ยงสูงมากเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อีกอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่า ตัวคุณน่ะมีความแข็งแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณแข็งแรงมาก มันเหมือนกับโรงงานเมื่อกี้เนาะ คุณรู้สึกว่าเออ ระบบป้องกันไฟคุณแบบดีมากต่อให้ไฟมันติดเนี่ย คุณก็ไม่เดือดร้อนหรอกโรงงานคุณไม่ไฟไหม้ง่ายๆหรอก หรือหรือเอาแบบอีกแบบหนึ่งเนาะคุณเป็นเจ้าของโรงงานที่แบบโรงงานนี้ต่อให้ไหม้คุณก็ไม่เดือดร้อนหรอก จริง ๆ ดีซะอีกสิ เราจะได้สร้างโรงงานใหม่ ถ้าคุณคิดแบบนี้คือคุณรวยมากอ่ะคุณก็ปล่อย คุณก็จะต่อให้ไฟมันไหม้คุณก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิด คุณแบบ ไม่ได้อ่ะคือถ้าเกิดโรงงานไหม้นี่คุณล้มละลายเลยอ่ะคุณจะสู้สุดสุดตัวเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคำพูดกลับมาที่คำพูดว่า work life balance ตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยต้อง work hard to survive ก็คือต้องทำงานให้มันเต็มที่เพื่อที่จะอยู่รอดเนี่ยจะเป็นจริงไม่เป็นจริงเนี่ย จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยดีกว่า ขึ้นอยู่กับ สอง มิตินะครับ มิติแรกคือคุณเชื่อว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไง ถ้าคุณเชื่อว่าเศรษฐกิจมันยังดีอยู่ คุณอาจจะไม่เห็นด้วย คุณ work hard ไปทำไมเนาะ ถ้าเศรษฐกิจมันมันมันคุณเชื่อว่ามันจะแย่เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเห็นด้วยมากกว่า กับอันที่ สอง คือคุณแข็งแรงแค่ไหน ถ้าคุณแบบรวยคุณแข็งแรงเยอะ ต่อให้เศรษฐกิจมันเป็นยังไง คุณก็ไม่เดือดร้อน คุณก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่จะต้องมา work hard to survive เพราะว่าคุณ survive อยู่แล้วไง คุณรอดอยู่แล้วไง แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่า หรือคุณรู้ว่าตัวเองเปราะบางมาก ตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจะแย่แน่ๆเนี่ย คุณก็จะต้อง work hard เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนกลุ่มกลุ่ม สี่ สี่กลุ่มอ่ะ หนึ่งคือเชื่อว่าเศรษฐกิจดีแล้วรวย คนกลุ่มนี้ก็จะไม่เห็นด้วยกับ กับ คำนี้คำพูดนี้สักเท่าไหร่ คนที่ สอง เศรษฐกิจดีอาจจะไม่รวยเท่าไหร่ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะไม่เห็นด้วยเพราะคิดว่ามันไม่ไฟมันไม่ไหม้ คนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจแย่แล้วรวย คนนี้กลุ่มกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วย หรือไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เพราะว่ารวยอยู่แล้ว แย่ก็ไม่เดือดร้อน แต่คนที่ต้อง concern มากๆ คือเศรษฐกิจแย่แล้วตัวเองเปราะบางไม่รวยเนี่ย ผมคิดว่าต้องต้องต้อง take it seriously ก็คือต้องต้องใช้เวลานะครับ สุดท้าย สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมคิดว่า อะไรที่ระวังได้ระวัง แต่เพียงแต่ว่าผมผมเป็นคนแบบนี้เสมอเนาะ คือผมไม่ได้เป็นคนที่จะสุดโต่งขนาดที่ว่า ถ้า มีด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งต้องเป็นศูนย์นะ ผมว่า สอง ด้านเนี่ยมีความสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง keep minimum ทั้ง สอง ด้านก่อน อันนี้อันนี้เป็นเป็นความเห็นผมนะ Work สำคัญนะครับ เพราะมันก็เป็นแหล่งการทำเงิน แล้วเงินก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตเรา เพราะฉะนั้น เเราเราจะมาแบบไม่ทำงานเลยจะ life อย่างเดียวเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย เราเราจำเป็นที่ต้อง work ด้วย ในขณะที่ life ก็สำคัญนะครับ work ที่มีคนมาคอมเมนต์เต็มไปหมดที่เป็นดราม่าบอกว่าเนี่ยทำงานจนเข้าโรงพยาบาลเอาเงินไปให้โรงพยาบาลนี่แปลว่าคุณทำงานมากไปครับ life คุณไม่มีเลยแม้แต่น้อยเนี่ย มันต้องมี keep minimum อยู่ระดับหนึ่งอยู่ระดับหนึ่ง ใน short term ใช่ครับ ไม่ต้องนอนทั้งคืน เพื่อที่จะทำงานเพื่อดับไฟอ่ะมันทำได้ short term เนาะแต่มันมันไม่ใช่ ตลอดเวลาไง ถ้าคุณทำแบบนั้นตลอดเวลาเครื่องคุณก็จะไหม้ คุณอาจจะแบบจังหวะนี้มันงานมันต้องรีบต้องทำต้องส่งต้องเต็มที่ใช่ครับ กลับดึกใช่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่นอนไม่นอนเลยอ่ะคือคุณแบบสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งอ่ะอันนี้คือสุดโต่งด้าน work นะคุณทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์เนี่ยเอาจริงๆนะคุณไม่ต้องถึง เจ็ดหรอกผมคิดว่า สองสาม วันคุณก็เบลอแล้ว แล้วคุณทำแบบนี้ระยะยาวอ่ะ คุณคุณป่วยแน่นอนครับ แล้วสุดท้ายคุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการอ่ะ คือคุณคุณทำเงินได้ช่วงนั้นแหละ คุณอาจจะไม่โดนไล่ออกหรือว่าจะธุรกิจคุณอาจจะไปได้ระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่าสุดท้ายอ่ะคุณก็จะทำงานไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแน่ๆ ถ้าเกิดคุณคุณ life คุณเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติผมขีดเส้นนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ย work life เนี่ยมันอาจจะแบบสมมุติอันนี้ผมคิดแค่เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ได้แปลว่าตัวเลขนี้เหมาะสมนะ อ่า minimum อย่างละ ยี่สิบ ห้ามต่ำกว่า ยี่สิบ เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็น work หรือเป็น life แต่ต่อไปอ่ะถ้าจังหวะนี้จังหวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มันอาจจะจะ work ต้อง ต้องกดไป แปดสิบ แต่ life ต้องยังมีอยู่ ยี่สิบ นะ แต่จังหวะไหนที่แบบ chill ได้สบายได้ life อาจจะ ห้าสิบ work ห้าสิบ ก็ได้ มันคือขึ้นมาแต่ว่าแต่ละด้านห้ามห้ามต่ำกว่า ยี่สิบ เออหรือห้ามต่ำกว่า สามสิบ หรืออะไรแล้วแต่ห้ามต่ำกว่าค่า minimum threshold หรือว่าค่าขีดเส้นนะครับ อันนี้อันนี้คือความเห็นของผมเนาะ แล้วถ้าต่ำอีกด้านหนึ่งจะพังไปด้วย ถ้าถ้าสมมุติ work ต่ำมากเป็นศูนย์เลยก็คือแบบลาออกจากงานมาแต่ว่าตัวเองไม่แข็งแรงนะ แบบไม่ได้รวยนะ คุณจะแบบเที่ยวเล่นชีวิตใช้ชีวิตกับเพื่อนกับลูกกับครอบครัวอย่างเดียวเนี่ย คุณจะทำได้แป๊บเดียวแล้วเงินหมด เงินหมดแล้วคุณก็จะพังชีวิตคุณก็จะพัง แล้วคุณก็จะเดือดร้อนเลย บ้านโดนยึด ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียนอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้คือคุณคุณคุณใช้ชีวิต ต่ำกว่าค่า minimum ในในด้านของ work ถ้าคุณต่ำกว่าค่า minimum ในด้านของ life คือ life เป็นศูนย์เลย work อย่างเดียว work ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเข้าโรงพยาบาล มีปัญหาสุขภาพจิต burnout คุณก็จะไปด้านนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าทุกด้านต้องมีต้องมีขั้นต่ำแล้วก็คุณไปจัดพอร์ตเอา ว่าจังหวะนี้คุณเชื่อว่าเศรษฐกิจไม่ดีคุณ work work เยอะนิดนึง life ลดลงหน่อย จังหวะนี้คุณ เบาได้เบา ใช้ชีวิตบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาแต่ work อย่างเดียวเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆฮะ ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวอะไร sacrifice ทุกอย่างเนี่ยมันก็ คุณมีเงินเยอะคุณก็เอาเงินไปทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้วนะ อายุเยอะขึ้นบอกมีเงินพันล้านแล้ว จะเที่ยวกับลูกตอนอายุ สาม ขวบมันก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะนั้นคุณก็ต้องมี life นะครับ ก็เอาไปตัดสินกันได้นะ จริงๆ ไม่ไม่จำเป็นต้องดราม่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าก็ก็อย่างว่านะคนบางทีฟังแล้วก็รู้สึกแบบหงุดหงิด เพราะว่าเขาไม่เขาไม่เขาไม่ได้เชื่อแบบที่คนเขียนเขียนนะที่คุณคุณรวิศเขียนนะว่าคุณคุณรวิศเนี่ยน่าจะมีเจตนาเขียนเตือนคนที่หนึ่งคือ คือคุณรวิศเชื่อว่าเศรษฐกิจไม่ดีจาก information ที่คุณรวิศมี แล้วก็อันที่สองคือก็ต้องระวังจากกับสำหรับคนที่ ที่เปราะบางนะก็ก็ถ้าเกิดรวยเขาคุณรวิศคงไม่เตือนวอร์เรนบัฟเฟตหรอกว่าระวังนะ คุณต้องอย่า work life balance เนี่ยวอร์เรนบัฟเฟตเขา work life balance ได้สบายครับเพราะเขาเอาเอาให้ให้เศรษฐกิจแย่ไงเขาก็สบายอย่างเงี้ยผมผมยกตัวอย่างให้ให้ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.